Nintendo งานเข้าไหมเมื่อ Microsoft เตรียมที่จะออกเครื่องเล่นเกมพกพาของตัวเอง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม มีนาคมก็มาพูดเกี่ยวกับข่าวข่าวที่มันเกิดขึ้นเมื่อสักประมาณสักวัน สอง วันที่ผ่านมานะครับ แต่นี้ต้องบอกเพื่อนๆนะ ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือไม่ได้เป็นตัวข้อมูล Official แต่อย่างใด แต่หลายๆคนก็คิดในใจแล้วว่าอีกไม่กี่วันนะครับหรือว่าอีกไม่กี่เดือน มันก็คงจะเป็นตัวข้อมูลที่เป็นข่าวจริงได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะหลายๆคนก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า Microsoft เองก็กำลังเตรียมซุ่มพัฒนานะครับกับตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบปฏิบัติการเองก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์นะครับโดยเฉพาะในด้านฝั่งของตัวการเล่นเกมแบบพกพานะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เขาก็บอกกันไว้นะว่าอาจจะมีการเปิดตัวกันภายในปลายปีนี้เลยนะครับโอ้โห ถ้ามากันปลายปีนี้ต้องบอกเลยว่าชนกับใครล่ะเพื่อนๆชนกับ Nintendo Switch สอง นั่นแหละนะครับเพราะ Nintendo Switch สอง ก็มีหลักการในการใช้งานเหมือนเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือการเล่นเกมแบบแนวพกพาและก็แบบแนวตั้งโต๊ะนะครับกับตัว Nintendo Switch สอง ซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ย มันคนละตลาดกันนะครับตลาดของผู้เล่นเนี่ยมันคนละกลุ่มกันนะครับอันนั้นก็ไม่ผิดนะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆลองหลายๆมุมแล้วกันนะครับมองในหลายๆมุมนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นในมุมของทาง aconztv นะครับที่มักจะมองแบบไม่ค่อยเหมือนใครกันหน่อยนะครับผมก็มองว่า กระทบแน่นอนนะครับกับทางฝั่งปู่นินถ้าทาง Microsoft เองเข้าสู่ตลาดของตัวเครื่องเล่นเกมพกพาภายใต้แบรนด์ของพวกเขานะครับกับตัว Xbox ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะบอกว่ามันจะกระทบยังไงล่ะนะครับเพื่อนๆลองถามแล้วกัน นะครับกับเด็กๆรุ่นใหม่ นะครับหลานๆหรือว่าลูกของตัวท่านเองนะครับว่าอยากจะเล่นตัวเครื่องเล่นเกมแบบแนวพกพาเนี่ยอยากจะเล่นบนตัว device ไหนอุปกรณ์ไหนนะครับ Nintendo ไหม Switch ไหมนะครับจะ Lite ไหมนะครับหรือว่าจะ Switch สองไหมนะครับหรือ พี ซี Handheld ไหม หรือ Mobile ไหมหรือจะเป็นแท็บเล็ตไหมอ่าเห็นไหมหรือจะเป็น Steam Deck ไหมอ่า โอ้โห ผมก็เชื่อนะครับว่า Nintendo Switch อยู่ในอันดับท้ายๆอย่างแน่นอนนะครับถามเด็กรุ่นใหม่สักประมาณสักสิบคนก็คงจะบอกเลยนะครับว่าสักประมาณ เจ็ดถึงแปด คน นะครับดีไม่ดีอาจจะเก้าคนหรืออาจจะแบบสิบคนเลยก็ได้นะครับว่าผมขอเลือกเอาตัวเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld Steam Deck หรือว่าจะเป็นตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตดีกว่า
Hello and welcome to
นะครับอ่าเพราะอะไรล่ะเพื่อนๆอ่าเพราะสังคม community ของพวกเขานั้น
Mysterious Island.
เล่นเกม
Become a modern-day
ในทางด้านฝั่ง พี ซีค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวการใช้งานแบบ
and fight
multitask นะครับทางฝั่ง พี ซี นั้นค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับรูปแบบของการใช้งานเด็กรุ่นใหม่อย่างชัดเจนนะครับและอะไรอีกล่ะกับตัวข้อมูลข่าวลือนะครับที่เขาบอกกันมาเลยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาของทางฝั่ง Microsoft นี้นะครับมันน่าจะมีการ integrate นะครับหรือว่ารวมเข้าตัวกับตัวเจ้าตัวแอปของทางฝั่ง
You must navigate a land and powerful
Steam กับตัว Steam นะครับเข้ามาด้วยนะครับซึ่งอันนี้เราก็ยังมองมองไม่ออกนะครับว่ามันจะเข้ามาอยู่ในรูปแบบใดนะครับโอ้โหเมื่อคำว่า
Valleys available.
Steam เข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องบอกเลยว่า เหนื่อยนะครับ Nintendo กับการที่จะสร้างกลุ่มผู้เล่นหน้าใหม่ๆ หรือว่าเด็กรุ่นใหม่นั่นเองนะครับ ที่จะต้องเลือกตัวเครื่องเล่นเกมแพลตฟอร์มแรกในการนำมาเล่นนะครับ เมื่อถ้าหากทาง Microsoft นะครับ ชัดเจนแล้วว่าพวกเขาจะมาแล้วนะครับ จะมาเลยแล้วก็ทำการผนึกกำลังกับทางตัวแพลตฟอร์มของทางฝั่ง Steam เข้ามาด้วยอีก โอ้โห จี๊ดจ๊าดอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าหากมันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าทางฝั่ง Microsoft ต้องมีความมั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะถ้าหากเพื่อนๆลองย้อนดูในอดีตสักประมาณปี สอง ปีที่ผ่านมานะครับ และก็มาในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ จะเห็นเลยว่าทาง Microsoft เองค่อนข้างที่จะมีพันธมิตรในทางด้านฝั่งเครื่องเล่นเกมพกพาเนี่ยเยอะมากมายหลากหลายแบรนด์ อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ใครที่อยู่ในทางฝั่ง พี ซี Handheld ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ออกมากันกี่รุ่นกี่แบรนด์เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld ทั้งหลายเหล่านั้น ใช้ตัวระบบปฏิบัติการอะไรล่ะเพื่อนๆ ระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows นะครับอ่าเมื่อเป็น Microsoft Windows ที่มันเอามาใช้งานบนตัวแล็ปท็อปหรือว่าจะเป็น พี ซี ที่ใช้กันอยู่แบบนี้แหละนะครับ มันก็ย่อมที่จะทำให้ประสิทธิภาพในเรื่องของการเล่นเกมนั้น ไม่ได้มีความสมบูรณ์มากสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็มองเอาไว้ตรงส่วนนี้แหละว่า Microsoft เองน่าจะเริ่มที่จะมีความพร้อมที่จะปล่อยเจ้าตัวระบบปฏิบัติการ ที่เอามาใช้งานสำหรับสายเครื่องเล่นเกมพกพาอย่างเต็มรูปแบบ อืม และถ้าหากเพื่อนๆลองมองดูนะครับกับสัญญาณต่างๆว่า เอ๊ะ ทำไมตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld มันมีออกมาเยอะจัง หลากหลายยี่ห้อ นะครับ หลากหลายแบรนด์ มันเยอะผิดปกติไหม เพื่อนๆลองสังเกตตรงส่วนนี้ ผมว่ามันเยอะผิดปกตินะ ดังนั้นมันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างไหม ที่พวกเขารู้แล้วว่า Microsoft เตรียมที่จะปล่อยเจ้าตัวระบบปฏิบัติการ เอามาใช้งานกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld อย่างสมบูรณ์ นะครับ มันก็เหมือนกับเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่ให้หลาย ๆ แบรนด์นั้น เตรียมกับการสร้างแบรนด์นะครับ หรือว่าทำให้ลูกค้าของอ่าพวกคุณเองนะครับ ได้รู้จักกับการใช้งานเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld กันก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเจ้าตัวระบบปฏิบัติการนะครับ ที่จะปล่อยออกมา กับการใช้งานบนตัวการเล่นเกมบนสาย พี ซี Handheld กันเลย โอ้ นี่แหละที่ผมที่ผมลองสังเกตดูนะครับ เหมือนกับว่าข่าววงในอ่ะเขาอาจจะรู้กันแล้ว ใช่ไหมครับว่าเออต้องเตรียมแล้วต้องเตรียมสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วกับตัวลายการผลิตเครื่องเล่นเกมพกพาใช่ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวระบบปฏิบัติการมันจะมีแยกออกมาเลยนะครับ คนที่ใช้ในออฟฟิศก็จะไม่ต้องมายั่งยุ่งกับการที่จะเอามาติดตั้งของตัวการเล่นกองเล่นเกมอยู่นะครับ มันจะได้เรียกเรียกประสิทธิภาพในการใช้งานมาแบบเพียวๆนะครับอ่ะซึ่งตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสร้างความฮือฮาได้อย่างแน่นอน ถ้ามันออกมาแบบนั้นจริงๆนะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาของทางฝั่ง Microsoft นะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกมที่เราอาจจะได้เห็นตัวโลโก้ คำว่า
Story emerges in the all-new entry Capcom's
Xbox เนี่ยอยู่ นะครับติดอยู่และมาพร้อมด้วยกับตัวระบบปฏิบัติการ
Onimusha Way of the Sword.
นะครับ ที่เอาไว้ใช้งานกับการเล่นเกมแบบพกพาแบบเพี
Enter unyielding Miyamoto Musashi,
ยวๆ
who will dazzle foes with his masterful.
โอ้ โห เราก็จะได้เห็นการรีดประสิทธิภาพ
You can wishlist it today.
ได้รู้กันสักทีนะครับว่าประสิทธิภาพในการ
Embrace the adrenaline rush in Metal
เล่นเกมแบบยาวๆเนี่ย
The sci-fi
ระดับแบบ สามชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย
releases May sixth on Xbox with unique gameplay mechanics.
มันจะเอา อยู่ไหม นะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาของทาง ฝั่ง
Get ready to blast your way
Microsoft นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่ามันมาแน่นะครับมันมาแน่และอาจจะกระทบ
cybernetic confront the engineers
กับของทางฝั่ง Nintendo โดยไม่ต้องสงสัยนะครับถ้าหากเรามองในมุมนี้นะครับและถ้าหากมันทำประสิทธิภาพได้ดี performance ที่ดีนะครับโอ้โหเพื่อนๆลองคิดดูดิ
in of this legendary
อยากจะเล่นแบรนด์ไหนอ่ะ
You're in the shoes
จะซื้อของแบรนด์ ASUS
of forces
Lenovo นะครับ
five blades
อ่าจะไปของทาง ASUS นะครับ Zotac
three arrives Xbox March twenty-fifth.
เลือกเอาเลย นะครับ Aya วัน
You can
เอ็กซ์ นะครับโอ้โห
embark on a new R P G journey
โอ้โห คิดแล้วก็หนาวจริงๆเลยนะ
new training.
ยกขบวนยกทัพกันมาแบบ เต็ม steam เลยเต็ม steam เลยแล้วไอ้การบวกผนวกเข้ากับไอ้ตัวแพลตฟอร์มของ
Travel moon world by turtles.
Steam เข้าไปอีกนี่แหละ
Later this
นะครับที่มันจะยิ่งสร้างความเหนียวแน่นหรือว่าความต้องการของเหล่าเกมเมอร์รุ่นใหม่ๆ ให้มีความสนใจมากขึ้น
Monster Train clans,
นะครับให้มากขึ้นนะครับส่วนเพื่อนๆล่ะ
changes,
มองยังไงกันบ้างนะครับว่าถ้าหากวันที่ Microsoft มีการประกาศเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาของตัวเองออกมานี้
classic popular.
คุณเองจะยอมจ่ายเงินซื้อเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้หรือเปล่าผมเชื่อนะครับ
One.
ถึงจะไม่ใช่แฟน
In Darwin,
ก็อยากจะลองอย่างแน่นอน
new action-adventure
ว่ามันจะเจ๋งมันจะจ้าบขนาดไหนนะครับกับการใช้งานเครื่องเล่นเกมพกพา
one four
ตัวแรกหรือ เปล่านะครับของทางฝั่ง
Dragon Ball
Microsoft นะครับอ่ะอันนี้แหละเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกัน
have an
คาดว่าภายในปีนี้นะครับมันต้องมีข่าวดีออกมาอย่างแน่นอนโอ้โห จิตจาดจิตจาด แล้วทาง PlayStation นะเอาไง <laughs> เอาไงเอาไงเออก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปประมาณนี้ก่อนนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Now it's possibilities and build something you believe in.